วิธีการนั่งขับรถที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็วิธีการแก้อาการปวดเมื่อยปวดหลังระหว่างขับรถมาบอกค่ะ สวัสดีค่ะ แอนอนัญญพรนะคะ ที่ปรึกษาการขายนะคะฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามิตรภาพนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lady ขับ Ford By Ford ขอนแก่นสหชัยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะแอนจะมีวิธีการนั่งขับรถที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็วิธีการแก้อาการปวดเมื่อยปวดหลังระหว่างขับรถมาบอกค่ะ กับการปรับเบาะนะคะสำหรับรถฟอร์ดของเรานะคะสำหรับฝั่งคนขับนะคะ เราสามารถปรับไฟฟ้าได้หกทิศทางนะคะ ตัวนี้ก็ขยับเข้านะคะ อ่าเลื่อนเข้ามาค่ะ หรือว่าขยับออกนะคะเนี่ยทำได้นะคะ จะเป็นการยกตรงนี้นะคะ อ่าแล้วก็เป็นพนักพิงนะคะ วิธีนั่งคือนั่งให้ชิดกับเบาะแผ่นหลังแนบชิดกับพนักพิง ช่วงคอตรงทำมุมประมาณ สิบห้า องศากับระดับของพนักพิง แขนและไหล่ทิ้งลงแบบสบายๆ เมื่อจับพวงมาลัยช่วงเอาความถนัด เลื่อนเบาะจนทำให้เข่างอขึ้นแต่ไม่ได้งอมากจนเกินไป การปรับความเอียงของเบาะพิงหลัง เมื่อปรับขาให้พอดีตัวอาจจะห่างไปทำให้ต้องปรับเบาะพิงชันขึ้นมา ตัวตั้งตรงทำให้ไม่ต้องงอคอมาก ปรับส่วนรองรับโค้งของหลังให้รู้สึกว่ามีแรงกดเท่ากันตลอดของหลังส่วนล่าง ถ้าไม่มีส่วนนี้ อาจใช้หมอนเล็กหนุนหลังส่วนล่างแทนได้นะคะ ปรับความสูงต่ำของเบาะ ปรับให้ระยะห่างศีรษะกับเพดานรถเท่ากับหนึ่งกำปั้น แค่นี้คุณก็จะไม่ปวดหลังและมองเห็นทัศนวิสัยได้ดีอีกด้วย ค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะมีหัวข้ออะไรดีๆมาฝากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำหรับฟอร์ดขอนแก่นสหชัยเรานะคะ เรื่องฟอร์ดต้องยกให้เราดูแลนะคะ อย่าลืมนะคะ เลือกฟอร์ดเลือกสหชัยค่ะ